สวัสดีค่ะ คนดีของพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีนะคะ กลับมาพบกับกิฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั่นเองค่ะ ประจำเดือนกันยายน 64 นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ ในทุกๆคลิปเลยเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามา เจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ และนี่เป็นการทำนายดวงนะจ๊ะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะมาเลยนะไพ่ขึ้นเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณเลยนะคะ The Devil ค่ะ ช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือน ธาตุไฟแตกหรือเปล่ามังกรนะคะ ดินเป็นธาตุที่หนักแน่นนะคะ เป็นคนที่แบบ คิดหน้าคิดหลังเป็นคนที่รอบคอบแต่ช่วงนี้ไฟของคุณพลุ่งพล่านมากนะคะในหัวใจในสมองในความดุดัน แล้วก็ในความรวดเร็วอย่างกับพายุ กิฟหมายถึงสิ่งที่คุณจะพูดสิ่งที่คุณจะทำในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะมาแล้วดูเหมือนขาดความไตร่ตรองจะใช้อารมณ์นะคะมากกว่าเหตุผล ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีเหตุผลและจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ในช่วงนี้คุณเลยมีความรู้สึกว่า มันเหมือนมันเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกบางอย่างที่ถูกกดทับมานานแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณรู้สึกแบบ มันฟุ้งเฟ้อมันเพ้อมันอาจจะแบบเหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ชาวธาตุชาวราศีมังกรเนาะ จะพูดธาตุเลยคือเหมือนอารมณ์เหมือนคนธาตุไฟแตกอารมณ์แบบนั้น พยายามที่จะ พูดพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารมันเป็นความพยายามที่คุณรู้สึกเหมือนคุณต้องทำอะไรสักอย่างทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ไฟในใจของคุณสงบลงนะคะ อย่างเช่นคุณได้พูดได้คุยได้ปลดปล่อยได้แสดงความรู้สึกบางอย่างออกไป มันทำให้คุณรู้สึกอาจจะสบายใจขึ้นแต่กิฟไม่แน่ใจนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะสบายใจแบบคุณหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูนะอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคุณเจออะไรกันมาบ้างนะคะขึ้น The Hermit นะคะบางคู่บางท่านนะดีลอยู่กับชาวราศีกันย์ลัคนากันนั่นเองนะคะ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรคุณรู้สึกเหมือนคุณได้อยู่ตัวคนเดียวปะคุณได้อยู่ลำพังได้ใช้ความคิดได้ใช้ความไตร่ตรองแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะคะเลยทำให้ช่วงนี้เนาะคุณมีภาวะที่ โดดเดี่ยว เดียวดาย แล้วก็ต้องหาใครสักคนหนึ่งเพื่อ ที่จะทำให้คุณนะคะหลุดพ้นจากสถานการณ์อย่างนี้หรือคุณอาจจะต้องการพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้สถานการณ์ที่มันตึงเครียดหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ภายในใจในความฟุ้งของคุณมากมายนั้นนะคะมันถูกปลดปล่อยออกไปแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการพูดหรือการติดต่อสื่อสารดีๆนะคะเพราะดูเหมือนแล้วคนที่คุณจะพูดด้วยคนที่คุณจะคุยด้วยเขาไม่ค่อยอยากที่จะรับฟังคุณสักเท่าไหร่นะเขารู้สึกเหมือนว่า อะไรอะคุณเป็นอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งปกติแล้วมังกรไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ขึ้น5ดาบนะคะ สิ่งที่คุณเจอ สิ่งที่คุณประสบมานะคะ อาจจะรู้สึกว่าโอเค คนที่คุณดีลด้วย คนที่คุณสานความสัมพันธ์ด้วยอะ เขาไม่เห็นด้วย หรือว่าเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณมากเท่าที่ควรนะคะ มันเป็นพลังงานของ Hangman นะคะ Hangman คือเป็นพลังงานของความคิดมาก คิดลบ แล้วก็มีความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันไม่มั่นใจนะคะ ขึ้น4ถ้วยด้วยต่างหาก คุณรู้สึกเหมือนคุณพยายามที่จะทำหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก แต่ดูเหมือนแล้วนะคะ เขาจะไม่ให้ความร่วมมือและทำให้คุณนะคะคิดมาก คุณเลยกลับมานั่งถามตัวเองว่าคุณควรจะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้จริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มังกรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ดูในฝั่งของคุณก่อนนะ3ดาบค่ะ โอเค ตามมาด้วย7เหรียญ 2ไม้เท้า 1ดาบนะจ๊ะที่รัก โอเคค่ะ ไพ่บอกกิฟว่าระมัดระวังเรื่องเรา 2-3 คนนะจ๊ะ หรือไม่ให้ระมัดระวังว่าตัวมังกรเอง มังกรอาจจะไปเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนกับใครบางคนหรือเปล่า อันนี้พูดในกรณีว่า มีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ไม่เขามาซ้อนเรา เราก็ไปซ้อนเขานะคะ กิฟมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้นะคะ บาดเจ็บนะ มังกรเจ็บปวด แล้วก็มังกรเป็นคนที่เซนซิทีฟได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ move on เร็วนะ ถึงจะเป็นคนคิดมาก ฟูมฟายในบางครั้งนะคะ แต่ว่ามังกรเป็นราศีที่เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆ คุณจะ move on ได้อย่างไวนะคะ 7เหรียญบ่งบอกหมายถึงสภาวะที่ ความรักมันอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างที่คุณหวัง แต่คุณก็หวังให้มันเติบโตในแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ ต่อให้คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ แต่คุณก็พยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็อยู่ในความรักนี้อยู่นะคะ 2ไม้เท้านะคะ บ่งบอกหมายถึง ความรักที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยหวานเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆกับเรานะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ แล้วช่วงนี้มันมีสถานการณ์บางหลายสถานการณ์เนาะที่เข้ามาค่ะ เลยทำให้ไม่ได้พบได้เจอกัน แต่ยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันอยู่เนาะ กิฟว่าไพ่พลังงานเงียบก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ายิ่งคุยไปมันอาจจะยิ่งมีปัญหา คุณสองคนอาจจะไม่ได้หายกันไปจากชีวิตค่ะ แต่ พูดคุยกันน้อยลง ไม่ค่อยเข้าใจกันเหมือนเดิมเท่านั้นเอง แล้วในเดือนกันยายนนี้ มังกรก็จะโถมคู่ของคุณแบบหนักหน่วงนะคะ ด้วยความที่ว่าอยากเคลียร์ใจนะคะ เพราะว่ามังกรก็รู้สึกเหมือนมันมีความอึดอัด มีความรู้สึกที่แบบมันทรมานนะคะ แล้วมังกรรู้สึกยังไงอีกคะกับคู่ของเขาค่ะ ขอดูความรู้สึกมังกรหน่อยนะคะ The Emperor บางคู่บางท่านนะคะดิวอยู่กับชาวราศีเมษและคณาเมษนะคะ ตามมาด้วย 10 ไม้เท้าและตามมาด้วย 7 ไม้เท้าค่ะไพ่ใบต่อไป 7 ดาบ เฮ้ยทั้งหนักหน่วงมากๆเลยนะคะ ก็ดูเหมือน มังกรจะพยายามเข้าหาแล้วนะ แต่เขาก็ แลดูยากอะทำไมมันแลดูยากขนาดนี้ ยากขนาดนี้ในที่นี้คือหมายถึงพยายามพูดคุย พยายามแบบ ปรับอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะเคลียร์ เพื่อที่จะเข้าใจ แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณเลย เขาเหมือนเป็นคนที่โอเคจะคุยก็คุยก็ เหมือนคุยไปงั้นๆน่ะ แต่คือเหมือนมันไม่ได้เข้าใจกันแบบถ่องแท้ ไม่ได้เข้าถึงความรู้สึกที่แท้จริง แล้วก็ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันยังอยู่นะคะ กิ๊บมองว่า ต่อให้คุณเคลียร์กัน เขาก็เข้าใจคุณแบบแค่นั้นน่ะ แต่ลึกๆแล้วคือแบบเขาก็ยังไม่เข้าใจคุณอยู่ดีอะคุณจะเข้าใจกิ๊บเปล่า <chuckles> เออ กิ๊บจะสื่อเหมือนประมาณว่า เขาเหมือนให้มันจบแค่ตรงนั้นน่ะ เคลียร์โอเค เคลียร์ก็อยากจะเคลียร์ใช่ไหม อยากจะจบใช่ไหม โอเค ก็เคลียร์ไป แต่ในส่วนของเขา เขาก็จะเลือกที่จะเข้าใจแบบนั้น ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณหยิบยื่นหรือนำเสนอเขานะคะ The Emperor นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการ ไพ่ใบนี้บ่งบอกหมายถึงคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ เป็นคนที่แบบเขาเรียกมั่นคงมากๆนะคะ มีกิจการ มีอะไรเป็นธุรกิจหรือคนที่ต้องโคกับ ราชการต่างๆ นักการเมืองได้ด้วยนะคะ 10 ไม้เท้านะคะ บ่งบอกหมายถึงความอึดอัด ความเหนื่อยยาก แล้วก็ทรมาน ไม่ต่างเลย ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความทรมานเกี่ยวกับทางร่างกาย แล้วก็จิตใจของคุณมากๆเลยนะคะ ชาวมังกร เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ในฝั่งของคู่ของคุณบ้างค่ะ เขาจะทรมานแบบคุณไหมเนี่ย เดี๋ยวขอไพ่พลังงานให้กับคู่ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรกันนะจ๊ะ โอเค ขอไพ่พลังงานให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ 10 ถ้วย วู้ฮู้ฮู้ฮู้ 10 ถ้วยก็เป็นไพ่พลังงานที่บ่งบอกหมายถึงความอบอุ่นนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ผูกพันแน่นแฟ้นแล้วก็ มันเติมเต็มอะไรบางอย่างได้นะคะ คู่ของคุณรู้สึกเติมเต็มเหรอ <chuckles> คือไพ่พลังงานมันยังไม่เคลียร์เลยอะ ทำไมเขาเติมเต็มอะ เขาเติมเต็มจากใครจากคุณหรือเปล่าเนี่ยมังกร เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ มาดูความคิดของเขากันค่ะ 5 ไม้เท้าตามมาด้วย 1 เหรียญนะ 7ไม้เท้าไม่ต่างจากคุณเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่โอเค 10 ดาบ ของคุณ 10 ไม้เท้าเขา 10 ดาบไปเลย ก็ เขาคิดว่ามันไปยากค่ะ มังกร เขาคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปด้วยกันได้ยากลำบาก แล้วก็เขาเคยพยายามแล้วนะคะ แต่เขาไม่สามารถฝืนความเป็นตัวเอง ก็ความเป็นตัวเขาได้นะคะ หรือจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ เขายังไม่ได้คิดถึงในลูปนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันต่อค่ะว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อ 2 ไม้เท้าก็ 2 ไม้เท้า ต้องเคลียร์แล้วแหละ 6 ดาบ เคลียร์แบบไหนกันนะ เคลียร์เหมือนไม่ได้เคลียร์จริงๆอะ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังคงอึดอัด แล้วก็ยังอยู่ในโฟลว์ของ การยื้อกันนะ เหมือนเขาก็จะไปจากคุณจริงๆนะคะมังกร แต่เขาก็ยังไม่ได้ไป แล้วก็ยังไม่ได้ขาดกับคุณขนาดนั้นนะคะ เขาก็ยังเหมือนแบบ ทิ้งเศษขนมปังไว้ให้คุณตามหา แล้วก็ยังมีพิธีรีตรองอยู่มากเนาะในการที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ 10 ถ้วยมันบ่งบอกหมายถึงพลังงานที่มันเต็มเปี่ยมไปด้วย ความรู้สึกที่อบอุ่น เขาผูกพันกับคุณแหละ เขาคงจะผูกพัน แล้วก็อาจจะมีพยานรัก มีลูกนะคะ หรือว่ามีสัญญาใจอะไรบางอย่างอยู่ได้ เพราะ ไพ่ไม่ได้บ่งบอกหมายถึงการขาดกันขนาดนั้นนะคะ ถ้าบางคู่บางท่านเงียบหายกันไป ตัดจบกันไป แต่กิ๊บคิดว่ายังไม่ได้กลับมาเร็วๆนี้ แต่ทรายหรือว่าสัญญาณที่จะกลับมามันมีแต่น้อยมากเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เอาคำ8ใบให้มังกรหน่อย มังกรถอดใจไปหรือยังไม่รู้ มังกรจ๋า 3ไม้เท้า 3เหรียญนะคะ ตามมาด้วย4เหรียญค่ะ 9ถ้วย 5ไม้เท้าค่ะ ควีนถือไม้เท้า 10เหรียญ 8เหรียญและ The Magician ค่ะ โอเค ความสัมพันธ์ดึงดันนะคะ ดึงดันในที่นี้คือ โอเค ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณและเขายังต้องพูดคุยกัน ยังได้พบปะกัน บางความสัมพันธ์อาจจะสานสัมพันธ์กันอยู่ในที่ทำงานก็ได้นะคะ เป็นคนที่จะต้องเจอหน้าค่าตากันอยู่ทุกวันเนาะ มันก็ยังตัดกันยาก แล้วก็ <laughs> ตัดกันไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกเนาะหวั่นไหวนะ ณ ตรงนั้นอยู่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหรอ ถ้าให้กิ๊บมองนะคะ กิ๊บดูไพ่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันทั้งคู่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างโหยหากันนะคะ แต่ลึกๆแล้วคุณรู้ในจุดบกพร่อง คุณรู้ในความรู้สึกที่ มันเป็นไปได้ยาก มันด้วยเหตุปัจจัยบางอย่าง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้หวาน และยังไม่ได้เข้าใจกันมากที่ควร โหยหาไหม ใช่ อยากกลับมาเติมเต็มไหม ใช่ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา ที่เหมาะเจาะหรือว่าการเคลียร์การตกลงการเจรจาได้แบบราบรื่นนะคะ กิ๊บคิดว่ายังคงต้องเงียบหรือว่ายังคงต้องห่างหายกันไปอยู่นะ ยังไม่ได้มีการที่จะต้องกลับมาแบบพูดคุยสานสัมพันธ์กันแบบสถานะอื่นนะคะ แม้แต่เพื่อนยังยากเลยนะเนี่ย แต่คิดว่านะคะก็พยายามทำ กิ๊บคิดว่ามังกรจะพยายามเข้าหาก่อน พยายามพูดคุย ถึงแม้ว่าเขาดูจะเหมือน ไม่ได้สนใจในสิ่งที่มังกรนำเสนอเลยนะคะ เขาก็ยัง มังกรก็ยังดีว่าเขายังได้รับรู้ในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารเท่านั้นเอง ขอให้แค่รับรู้ก็พอถูกไหมมังกรจ๋า ก็เป็นกำลังใจให้มังกรนะคะ รู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะยากเหลือเกินนะ คุณพยายามที่จะเอาใจเขาทุกๆทาง เอาใจเขาทุกๆอย่างเลยแหละ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะจ๊ะ คนดีอาจจะไม่ใช่ไพ่ของใครบางคน ใครสักคนหนึ่งนะ ถ้าอยากจะดูแบบเจาะลึกก็สามารถแอดไลน์ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ แต่ว่าในลูปของมังกรเนี่ย กิ๊บมองว่าความสัมพันธ์น่ะ ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด มีใครบางคนในที่นี้อาจจะหายกันไป อาจจะเป็นตัวมังกรเอง หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาเอง แต่กิ๊บคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขาที่จะเงียบหายไปนะคะ ถ้าคุณทักเขาไป เขาก็ตอบคุณ ยังไม่ได้มีการบล็อกอะไรกันขนาดนั้นนะ ยังมี การทิ้งช่องว่างหรือระยะทางให้เรายังพูดยังคุยกันได้อยู่นะคะ เหมือนเขาก็ไม่ได้ตัดคุณอะแต่ให้ไปต่อหรือว่าพยายามที่จะ ไปด้วยกันก็ยังไม่ได้สักที ก็ยังอยู่ในลูปของความอึดอัดอยู่เนาะ ชาวราศีมังกรค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในลูปพลังงานของคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนนี้ของพวกคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง 9 ถ้วยนะคะ ตามมาด้วย 8 ดาบค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเนาะ 8 ถ้วย คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณใช้ชีวิตได้แบบสบายๆนะ ไม่ค่อยคิดมาก ไม่ค่อยคิดเยอะอะไรนะคะ ปัญหาต่างๆก็ยังสามารถคลี่คลายไปได้ในแบบของมันเนาะ คุณพยายามละทิ้งนะคะ ปัญหาหรือเรื่องราวที่มัน toxic ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค มันไม่โอเค ตอนนี้มันอยู่ใน loop ที่ว่าโอเค คุณไม่ได้สนใจมันแล้ว แล้วก็คุณสามารถที่จะเดินหน้านะคะ ไปได้อย่างมีความสุขเนาะ อาจจะไม่สบายใจ อาจจะเหนื่อยเรื่องงานหรือเรื่อง ส่วนตัวปัจจัยต่างๆนะคะ รอบข้าง แต่ลึกๆแล้วในใจคุณก็ยังโหยหาคุณเหงามากเลยนะเนี่ยนะคะ ไพ่เดทขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับชาวต่างชาตินะคะ ชาวราศีมังกร อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองหนาวประเทศแบบฝั่งยุโรปอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ คนคนนั้นนะคะก็อาจจะเข้ามาเติมเต็มคุณได้ในบางจังหวะที่คุณเหงานะคะ ปัดองค์ปัดแอปที่โอกาสได้พบเจอ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ ก็ลองดูนิดนึงเนาะ คนคนนี้นะคะจะสานสัมพันธ์กันแบบเพื่อนเลยค่ะ สานสัมพันธ์กันแบบโอเคเลยนะ แล้วคนคนนี้เขาจะ เข้าหาคุณอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นคนที่สามารถวางใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิ๊บมาดูกันว่าคนคนนี้ที่กิ๊บพูดถึงนะคะ ที่เขาจะเข้ามาหาชาวราศีมังกรเนี่ย เขาจะเป็นยังไงอีก โอเค โอเคเลย ต่างคนต่างเสียใจแล้วก็มาเจอกันหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวที่ toxic มาเหมือนกันนะคะ เขาเลยเปิดใจเปิดโอกาสเนาะมาเจอคุณก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันมีความต่าง ไม่ว่าจะเป็นอายุภาษาทุกๆอย่างนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันเนาะ คนคนนี้เสียใจอะไรเอ่ย เสียใจเรื่องความรักครั้งเก่าเขาเลยรักตัวเองมากนะคะ ไม่แปลกค่ะ คนที่เคยมีแผล คนที่เคยมีปมนะคะ ที่เขาจะรักตัวเองมากไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็พยายามเป็นกำลังใจให้กันและกันละกันเนาะ เพราะว่ามังกรเนี่ยมีโอกาสได้คู่เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูง ถ้าใครเข้ามาในระยะช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เสี่ยงที่จะเป็นคู่แท้มากๆเลยค่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรวันนี้ต้องไปก่อน บ๊ายบายค่ะ